สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่ ดูดวงเรื่องความรักของเพื่อนๆนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอเปิดไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะคะ แล้วก็จะมีไพ่ขยายเพิ่มเข้ามาอีก 2 ใบนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอเปิดไพ่เรื่องความรักของเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้การเปิดไพ่ครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำและเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีพลังงานเป็นเจ้าของคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะตรงทั้งหมดตรงเป็นบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลือกแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวกไปนะคะ หากมีการก้าวล่วงประการใดหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool ตอนนี้คุณมีความเป็นอิสระ มีความสุขกับการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ ส่วนคู่ของคุณนะคะ เขา รู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นทีมเดียวกันกับคุณ อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ ในสิ่งที่เขามองคุณนะคะ เขามองว่าคุณเลอค่า เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ เป็นแม่ของลูก แล้วก็เป็นศรีภรรยา ที่เขาเลือกนะคะ ผู้หญิงนะคะที่เขาจะเลือก ที่จะใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะ คือคุณคนเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นเขาจะไม่เลือกใครเลยนะคะ คนที่เขาต้องการใช้ชีวิตร่วมด้วยไปตลอดชีวิตเขาเลยก็คือคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีอยู่ฝ่ายหนึ่งนะคะ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกเบื่อหน่าย มีความรู้สึก โดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ รักครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ จะมีอยู่คนหนึ่งนะคะ ได้ ออกไปเดินทางทำงานนะคะ อาจจะเป็นการไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เขากำลัง ดูนะคะ เขากำลังดูผลงานของเขานะคะ กำลังเฝ้ารอดูผลงานที่เขาทำนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คือเป็นช่วงที่เขา กำลังทำงานเพื่อที่จะ สร้าง รากฐานนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัวนั่นเองนะคะ และถ้าดูจากหน้าไพ่นี้นะคะ ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็มอง คือเขาจะมองอนาคต อันไกลกับคุณเลยนะคะ ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันยาวๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาจะรู้สึกค่อนข้างจะเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ดูแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะ ดูไม่ค่อยจะสมดุลสักเท่าไหร่นะคะ ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่า เบื่อหน่าย รู้สึกเหงา แต่อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่า หลั่นล้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะน่าจะมีการปรับ เขาเรียกว่าปรับสมดุลนิดหนึ่งนะคะอาจจะมีความใส่ใจกันเพิ่มมากขึ้นนะคะคือในสิ่งที่เขามองคุณนะคะนี่เขามองคุณนะคะเขามองคุณดีมากๆเลยนะคะเขามองคุณเป็นผู้หญิงที่เลอค่าเขามองคุณเป็นคนที่มีความรักตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะในสิ่งที่เขามองคุณเขามองคุณเลอค่ามากๆแต่ว่าตอนนี้ในส่วนของตัวเขานะคะเขาค่อนข้างรู้สึกว่าเบื่อหน่ายรู้สึกเหงานะคะอาจจะความที่ว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะเขากำลังเขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นนะคะในการที่จะทำงานเพื่อจะสร้างชีวิตนะคะเขามองอนาคตยาวๆกับคุณเลยนะคะในสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะแต่ตอนนี้คุณอาจจะเป็นรู้สึกมีอิสระมากเกินไปนะคะถ้าจะให้แม่หมอแนะนำนะคะแม่หมอก็อาจจะแนะนำว่า อาจจะปรับสมดุลนิดนึงนะคะคุณอาจจะ ใส่ใจเขานิดนึงนะคะแล้วก็ดูแลจิตใจเขานิดนึงพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะอย่าปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่ง รู้สึกโดดเดี่ยวมากเกินไปนะคะเพราะรักครั้งนี้ถ้าถามว่าเป็นรักที่ดีไหม ก็ถือว่าเป็นรักที่ดีนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือมองอีกฝ่ายหนึ่งนะคะคืออีกฝ่ายหนึ่งเขามองคุณนะคะเขามองคุณ คือเขา มองคุณว่าคุณเลอค่ามากๆคุณคือศรีภรรยาคุณคือแม่ของลูกของเขานะคะที่เขาตั้งใจที่จะทำงานเพื่อสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะโอเคค่ะถ้า พลังงานนี้นะคะตรงกับใครนะคะก็น้อมรับเอาไว้นะคะแต่ถ้าไม่ตรงนะคะก็ถือว่าฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ หากผิดพลาดประการใดก้าวล่วงประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ